ก็สวัสดีท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็พูดนะคะ เรื่องนี้ คลิปติดลิขสิทธิ์ เมื่อเปิดเพลงของ vivo ทันทีทันใด เนื่องจากการไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้ ก็ไม่ทำการเปิดเพลงมาเลย แล้วไง ตอนแรกว่าเสร็จแล้วนะ ปรากฏ เสียงไปแต่ว่าภาพมันหยุด ส่วนอันนี้ก็เลยมาวาดอีกครั้ง แต่ปรากฏติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลง วันนี้ก็เลย เปิดเพลงแล้วก็ดูรูปนี้ไปนะ
3、2、1、0で配送中。アンテナ張ってみよう。3、2、1僕は研究中。ミラー越しに見てた。愛なんて信じちゃいけよ。そのムードはちょっとダサいね。濁った空気は知らないよ。無視してさ進もう。白線を踏み外さないように未来へ。振り向いて忘れないように右へなら自動車も自白もいないのかい切なくて、本当は空からキラキラ光ってた。嘘つきなのにもコンクリートは見ていて、真夜中が何でも回るよ。
โอเคพอมันเปลี่ยนเพลงทำไม